ในเมืองไทย Toyota เพิ่งเปิดตัว Fortuner รุ่นประหยัดอย่าง Leader S ในราคา 1,239,000 บาทไปเมื่อวันก่อน แต่ในตลาดสำคัญอย่างออสเตรเลีย Toyota ยกระดับเกมการแข่งขันไปอีกขั้น ด้วยการเตรียมเปิดตัว Fortuner ใหม่ รุ่นปี 2025 ที่จะมาพร้อมระบบ Mild Hybrid ซึ่งจะช่วยให้ผู้ซื้อประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยไอเสียได้ดีขึ้นจากเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล แต่มันอาจจะกลายเป็นการสร้างความผิดหวังให้กับคนที่รออยู่หรือไม่ เมื่อมันอาจจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันได้เหมือนรถไฮบริดทั่วไปของ Toyota ที่สร้างชื่อมานานในตลาด โตโยต้าเปิดตัว Fortuner Mild Hybrid 48 โวลต์ในตลาดรถพวงมาลัยขวาอย่างแอฟริกาใต้ในช่วงต้นปี 2024 นี้ ที่เข้าใจว่าจะเป็นระบบเดียวกันกับที่ใช้ในรถกระบะ Hilux ของออสเตรเลีย โดย Fortuner ใช้พื้นฐานของ Hilux และใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบดีเซล 2.8 ลิตรเช่นเดียวกัน โตโยต้าออสเตรเลียอ้างว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ 7.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 12.8 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการใช้งานเฉลี่ยทั้งในเมืองและนอกเมือง หากใช้ระบบ Mild Hybrid V-Active 48 โวลต์จากรุ่น Hilux Rogue จะประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นอีก 0.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์มาตรฐาน โตโยต้าแอฟริกาใต้อ้างว่าระบบดังกล่าวช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้อีก 0.3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรสำหรับรุ่น Fortuner แต่ตัวเลขนี้ขึ้นอยู่กับมาตรฐานการทดสอบที่แตกต่างกัน ตัวแทนจำหน่ายของ Toyota ในออสเตรเลียเคยเปิดเผยในตอนแรกว่าระบบ Mild Hybrid จะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงได้ประมาณ 10% แต่ตัวเลขอย่างเป็นทางการดูเหมือนจะใกล้เคียงกับ 7% ในรุ่น Hilux จากข้อมูลของแอฟริกาใต้พบว่าการปล่อยไอเสียได้รับการปรับปรุงเล็กน้อย โดย Fortuner รุ่น Mild Hybrid ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพียง 200 กรัมต่อกิโลเมตร เมื่อเทียบกับ 209 กรัมต่อกิโลเมตรในรุ่นที่ไม่ใช่ไฮบริด ซึ่งทำให้รถ PPV รุ่นนี้ให้อัตราการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ใกล้เคียงกับข้อจำกัดที่ 199 กรัมต่อกิโลเมตร ซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียกำหนดไว้ตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป มอเตอร์และเจเนเรเตอร์จะช่วยหมุนเครื่องยนต์ในระหว่างการเร่งความเร็วผ่านระบบสายพาน โดยพลังงานจะถูกจัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่ขนาดเล็กที่มีน้ำหนัก 7.6 กิโลกรัมที่ติดตั้งอยู่ใต้เบาะที่นั่งแถวที่ 2 และแตกต่างจากรถไฮบริดแบบดั้งเดิม ตรงที่รถรุ่นนี้ไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ แต่จะทำงานเสมือนกับลมส่งท้ายเท่านั้น ในด้านสมรรถนะยังคงเหมือนเดิม โดยเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ นอกจากนี้ยังมีรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจำหน่ายในแอฟริกาใต้ด้วย ในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์หลายรายพยายามประชาสัมพันธ์ยานยนต์ไมล์ไฮบริดของตัวเองให้เป็นรถยนต์ไฮบริด แต่ Toyota ออสเตรเลียกลับติดตรา Hilux 48 โวลต์ว่าเป็นรุ่น V-Active เพื่อไม่ต้องการให้ผู้ซื้อที่คุ้นเคยกับรุ่นไฮบริดดั้งเดิม เช่น Prius Camry และ RAV4 เกิดความสับสน ซึ่งมีระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าที่มีสมรรถนะที่ดีกว่า ตามรายงานของ Drive สื่อยานยนต์ในออสเตรเลียในเดือนกันยายนที่ผ่านมา Toyota ออสเตรเลียไม่มีแผนที่จะยกเลิกจำหน่าย Fortuner แม้ว่ารถรุ่นนี้จะถูกยกเลิกจำหน่ายในนิวซีแลนด์แล้วก็ตาม อย่างไรก็ตาม Toyota ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรถ Fortuner รุ่นใหม่ไฮบริดสำหรับตลาดออสเตรเลีย แต่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เนื่องจากโครงการมาตรฐานประสิทธิภาพยานยนต์ใหม่ของรัฐบาลกลางออสเตรเลีย จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 มกราคม 2025 แม้ว่าเครดิตและค่าปรับต่างๆ จะยังไม่เริ่มมีผลบังคับใช้ จนกว่าจะถึงวันที่ 1 กรกฎาคมปีเดียวกัน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ